สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกับพี่นุนครปฐม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่
พี่นัทครับผม
พี่นัทพี่นัทฉายาอะไร
นัทนะครับ
อ่า
นัทชูธงครับผม
นัทชูธง
ครับ
แล้วก็มาเจอกับช่างชัย
ครับ
โอเค เราจะมาคุยถึง
ขาประจำอยู่แล้ว
อืม
<laughs> จริงๆ วันนี้เนี่ยผมเจอ เอฟ ซี ที่ใส่ผ้าพันคอเหมือนผมแต่พี่เดี๋ยวผมขายให้ผืนไม่ได้นะ <laughs> โอเค คลิปนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องวัตถุประสงค์หนึ่งในการเอานำพระพระอะไรเดี๋ยวก่อนช่างชัย อ่านี่รุ่นนี้เขาเรียกรุ่นอะไร
รุ่นสร้างบารมี
รุ่นสร้างบารมีของใคร
ครับหรือเหรียญเสมานะครับของหลวงปู่มหาเจิมรุ่นสร้างบารมีหรือบล็อกโรงเรียน
ครับผม ครับผม บารมีครับ อ่าบล็อกโรงเรียน
นะครับบล็อกโรงเรียน
บล็อกโรงเรียนมีความเป็นมาอย่างไงเออช่างชัย
ก็คือเริ่มต้นเลยก็ เคยเคยเคยกล่าวไปแล้วว่า
เผื่อคนไม่ได้ดู
อ่านะฮะ
อ่า
สร้างเพื่อ
ครับ
นำเงินส่วนนี้ไปสร้างอาคารเรียน
ครับ
งบประมาณสิบเอ็ดล้านโดยไม่ใช่งบประมาณของทางรัฐบาล
ในยุคนั้น
นะครับ ในยุคนั้นปีสี่แปด
ปีไหน ปีสองห้าสี่แปดครับผม
สี่แปด นะครับแล้วก็สร้างเสร็จแล้วตอนนี้พระเนี่ย
อ่า
บางคนยังกับศิษย์เก่าเนี่ยครับศิษย์เก่านะฮะก็บริจาคบ้างโดยที่ไม่ได้รับพระ
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้สนใจเรื่องพระพูดง่ายๆเพราะพระยังไม่ดังพระยังใหม่อยู่
<laughs> ครับ
เออว่ากันตรงๆเงี้ยนะ
ครับ
ก็เลยพระก็เลย เหลืออยู่
ครับ
พอบล็อกวัดราคาขยับหนีไปละ
อ่า
บล็อกวัดนะ
อ่า
ก็เลย มาต้องมาเล่นบล็อกโรงเรียนเพราะหลวงปู่อธิษฐานจิตไง
ครับ แต่นี้เท่าที่รู้ว่าหลายวาระ
สามสามวาระ
อ่ะวาระสำคัญสำคัญช่างชัยเล่านิดหนึ่งในฐานะผู้รู้อยู่ใกล้วัด
นะครับ สามวาระนะครับ ก็คือ นะครับ
ใกล้โรงเรียน
อ่า คือ อธิษฐานจิตโดยหลวงปู่มหาเจิมวัดสะมงคล
วาระแรก
วาระแรกสามคืน
อ่า
นะครับอธิษฐานจิตนะครับ
ครับ
เออแล้วก็ยกวัตถุมงคลนี้มาไว้ที่โรงเรียน
ครับ
แต่โรงเรียนวัดสะสี่มุมนะเป็นเป็นเป็นหมู่บ้านเดียวกันแต่คนละวัดวัดมหานิกายกับวัดธรรมยุต
ครับ มาเยอะครับ
เออก็มาอยู่ที่โรงเรียน
อ่า
ก็ สร้างอาคารเรียนไปเสร็จแล้วพระก็
เดี๋ยวก่อนไปไปเสกวัดสระสี่มุมก่อน
จำหน่าย
วัดหนึ่งวัดหนึ่งนี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ยังนี่ยังยังคืออธิษฐานจิตก่อนโดยหลวงปู่มหาเจิมวัดสะมงคล
อ่า ครับ อ่า
นะครับวาระแรก
ครับ
แล้วก็ ยกมาไว้ที่โรงเรียนเพราะเป็นบล็อกโรงเรียน
ไปที่โรงเรียนครับ ครับ
เพื่อที่จะวัตถุประสงค์คือจะสร้างอาคารเรียน
ครับ
สิบเอ็ดล้านนั่นไง
ครับ
ก็เลยพอวัดสะมงวัดสะสี่มุม
อ่า
โดยหลวงพ่ออิน
อ่า
หลวงพ่ออินวัดสะสี่มุมนี่ดังเหรียญเสมาแบบเนี้ย
เขาก็ทำเหรียญเสมาเหมือนกัน
เขามีก่อนเราด้วยเออนะครับ
เขามีก่อนก่อนก่อนอ่า
ก็เลยเข้าพิธีเสาห้า ก็เลยเอาพระวัตถุมงคลชุดเนี้ยไปเข้าพิธีเสาห้า
มีมีหลวงปู่อะไรที่คนนครปฐม
หลวงปู่แพ้วมาเป็นเจ้าประธานพิธี
รู้ว่ามี มีหลวงปู่แพ้ว ที่ปลุกเสกจุดเทียนจางอ่า
จุดจุดเทียนชัย
ในพิธีเสาห้าครับ
มามาเอ่อในพิธีเสาห้าวาระแรกคือหลวงปู่แพ้ว
ครับว่า ครับ ครับ ครับ
เลยนะเป็นเจ้าพิธี
ครับ
นะครับแล้วก็ มาอีกวาระหนึ่งก็เป็นเสาห้าเหมือนกัน
ครับ
นะ เป็นหลวงพ่อมาลัย
หลวงพ่อมาลัยวัด
วัดบางบางกะแพรก
วัดบางกระแพรกสมุทรสาคร
ครับผม
สมุทรสาครเพิ่งมรณภาพไปไม่นานนี้
นะครับ
ครับ
อ่านะครับ ก็มาเป็นมาเข้าเข้าพิธีอีกรอบนึงอีก
เสาห้าอีกครั้งหนึ่ง
เสาห้าแต่
คือมันจะเว้นประมาณสี่ห้า
สองครั้งเลยคราวนี้
ปีแล้วมันจะตรงรอบเสาห้าอีกครั้งหนึ่ง
เอออย่างเงี้ยครับ
นะครับ
แต่นี้ วัดสะสี่มุมเออสะอะไรนะ
สับมงคลครับสับมงคลครับ
สะมงคล เขาขายหลวงปู่อิมหมดไปแล้ว
ไม่ใช่วัดสระสี่มุม
ไม่ใช่ไม่ใช่วัดสัตว์มุม
วัดสะสี่มุม
วัดสระสี่มุมนี่หลวงพ่ออิน
อ่าหลวงพ่ออินเขาขาย
เสมาเสมาหลวงพ่ออินนี่
อิน
แรงดังว่างั้นง่ายเหอะแพง
อ๋อ หมดเกลี้ยงวัดไปแล้ว
<laughs> หมด คนก็ไม่ได้สนใจหลวงปู่มหาเจิมเพราะว่าเป็นพระธรรมยุทธ์และเพิ่งจะมาอยู่ในหมู่บ้านนี่เป็น
อ่า อ่า
วัดตั้งใหม่ว่าง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นพระป่า
โอเคจากนั้นมีมีมีเสกวาระไหม
ก็มีสามวาระแล้วไง
ที่สามวาระ
สามวาระ
อ่าแค่ก็สามวาระ
โอเค
ก็เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงคือวัตถุอ่ารุ่นสร้างบารมีบล็อกโรงเรียนนี่นะครับก็อธิษฐานจิตวันที่ห้าธันวาคมสองห้า
อ่า
สี่แปด
สี่แปดนะครับ
อ่านั่นคือ
อ่า
ก็อธิษฐานจิตอ่าทีหลังบล็อกวัดสามเดือนแต่อยู่ในในปีเดียวกัน
หลวงปู่มหาเจิม
ปีเดียวกัน
ปีสองห้าสี่แปดนะครับก็หลวง
ครับ ที่อธิษฐอธิษฐานจิตท้าเนี่ยบล็อกนี้เสร็จช้าเสร็จที่หลังกว่าเสร็จหลัง
คือ อ่าคือใช่ครับเพราะว่าบล็อกเนี้ยมันเข้ามาพิธีใหญ่พุทธาภิเษกไม่ทัน
เป็นทีหลังกว่า
อ่า
ทางนักกรรมการโรงเรียนก็เลยบอกหลวงปู่มันไม่ทันทำยังไงดีหลวงปู่บอกไม่ต้องเสียใจเดี๋ยวเราเอาอธิษฐานจิตเดี่ยวให้
อ่า อ่า
อ่า
หลวงปู่ก็เอาอธิษฐานจิตเดี่ยวให้สามวันสามคืน
ความพิเศษของบล็อกนี้ก็คือ
ครับ
คมชัดกว่า
อ่าทำละเอียดกว่ามีเวลาทำ
ก็คือ มันอย่างนี้
อ่าอ่า
คือคือในเมื่อเข้าพิธีไม่ทันละก็มีเวลาไง
อ่ามีเวลาแล้ว
ใช่ไหมคือไม่ได้เร่งแล้วก็ทำไปตาม
อ่าไม่เร่ง ละเอียด
หน้าหลวงปู่ก็จะยิ้มยิ้มหน่อย
ใหญ่กว่าอลัม
อ่าใหญ่อ่า
<laughs> เหมือนแปะ
กว่า
อ่าโอเค
ยิ้มถ้าพูดกันจริงๆ
ใช่ครับ
พี่นัทมามาเกี่ยวข้องหรือมาช่วยเล่นหรือมาอะไรพระรุ่นนี้ยังไง
ก็คือเหมือนแปะยิ้ม ก็เข้ามาศึกษา
ผม มา
ศึกษา
แล้วก็เช่า
ศึกษา
อ่า
ไปซื้อมาขึ้นมาก็เกิดศรัทธาขึ้นมาก็
พี่มีประสบการณ์เหรอ
ถามว่ามีประสบการณ์ไหมตัวผมอ่ะไม่มี ถามว่ามีประสบการณ์มี
อ่า
เพราะว่าครั้งแรกสุด ผมเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่ง
อ่า
เพราะพี่นุอะปกติเนี่ยผมเล่นหันข้างอยู่
อ่า
แล้วพี่นุ
แนะน
เฮ้ยแนะนำเฮ้ยรุ่นนี้ ผมบอกเฮ้ยใช่เหรอ
อ่า
ผมก็ไม่เป็นไรผมเนี่ยเป็นคนชอบเชื่อทางเรื่องไสยศาสตร์อยู่แล้ว
ครับ
ำชอบชอบ
พี่นุส่งให้ผมปั๊บผมส่งให้อาจารย์ผมดูอาจารย์ผมเนี่ยเขาจะใช้แตะดูที่รูปปั๊บ
เฮ้ยเขาจับพลัง
อ่า
ใช้จับพลังครับ
เฮ้ยวันหลังวันหลังวันหลังพาไปเจอหน่อยเขาเรียกว่าจับพลัง
แตะแตะ พอแตะพลังปั๊บเนี่ยอ่าคือขนลุกขนสู้เลยเนี่ย
ขนลุก ใช้แตะที่ลูกเลยเหรอ
แต่ที่รูปเลยผมไม่ต้องจำเป็น
เดี๋ยวผมไปขออาจารย์อาจารย์พี่แก่ยัง
วันแรกผมสั่ง ยัง
ยังอยู่วะ
อยู่
นัดนัดมาออกมาจับพลังหน่อยผมอยากเจอ
ยังอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้เดี๋ยว
สาย
เดี๋ยว
นัดกัน
จับพลังสายจับพลังนี่มันน่าสนใจนะ
คือเราเราไม่กล้าไปเอาเงี้ยออกเพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเราอะไรเงี้ยผมกลัว
ดวง
ไม่ไม่ไม่กลัวเพราะว่ากลุ่มเล่นพระสายจับพลังกลุ่มใหญ่กว่าสายส่อง
ผมกลัวครับ
แล้วกลุ่มสายจับพลังนี้ คือเขาจะได้พระแท้เยอะ
ครับ
คือ เริ่มต้นเลยผมเนี่ยคุยกับพี่นุพี่นุบอกเฮ้ยไปทำเลยบอก ไอ้ผมกลัวคนอื่นเขาจะหาว่าหนึ่งไอ้งมงายอะไรหรือเปล่าอะไรพวกเนี้ย
ครับ
แต่พี่นุบอกเฮ้ย ทำไปเลยไม่ต้องสนใจ
อ่า
เรื่องจริงว่างั้น
เราเอาความจริงอะคือเราเอาความจริง
คือวันแรกเลยนะพออาจารย์แตะปั๊บเนี่ยอาจารย์ผมบอกเลยว่า รุ่นเนี้ย จะไปแรงกว่าทุกรุ่นราคานะ
อ่า
จะไปแรงกว่าทุกรุ่น
พุทธคุณสูง
เดี๋ยวผมจะ
พุทธคุณสูง
ผมจะไปเอาลองรุ่นนี้พี่ขอสักเหรียญนะ ได้ป่ะ
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ไปไปจับพลังดู
ครับได้ครับ
ได้ป่ะ ผมอยากจะรู้ว่าแต่ละคนนี่จับพลังแล้วขนลุกไหม
โอ้โหขนแบบสู้เลยนะ
ขนลุกเหรอ
คือคือเหรียญรุ่นสร้างบารมีเนี่ยคือหลวงปู่ท่านเต็มใจวัดยินดียินดีเพื่อเด็กนักเรียน
ผมทำคลิปเลย
ครับ
เพื่อโรงเรียนนะครับ
ครับ
แล้วก็อ่าตอนที่ท่านในฐานจิตอ่ะอ่าท่านอาจารย์สิงห์ทองแล้วก็ท่านกระตือบอกว่าหลวงปู่นั่งนั่งกรรมฐานเนี่ยเป็นแบบเปล่งผิวพรรณเปล่งเปล่งประกายด้วยความเต็มใจเลยคือคือคือหลังเหรียญเนี่ยจะเขียนรุ่นรุ่นสร้างบารมีคือบล็อกโรงเรียนนะ
หลัง
อืม
ครับ
บล็อกคือถ้าส่องดีๆเนี่ยบล็อกนี้คมกว่าบล็อกวัด
ครับ ครับนะครับ
คมกว่าบล็อกวัด
และจำนวนการสร้างชัดเจน
อืม
หนึ่งหมื่นห้าพัน องค์
หนึ่งหมื่น
เท่ากันเท่ากัน
มีแค่หนึ่งพิมพ์รุ่นเดียว
อ่ามี
แล้วก็รุ่นสุดท้าย
มีเนื้อเดียวนะครับพระรุ่นนี้
เนื้อทองแดงเนื้อเดียวครับเนื้อทองแดงเนื้อเดียว
เนื้อทองแดง
ไม่มีเนื้อเงินไม่มี
อ่า
อ่า
เนื้อ
มีแค่พิมพ์เดียวคือเสมาพิมพ์เดียว
นวะอะไรทั้งสิ้น
พี่ช่างชัย
ครับ ครับ
ต่อไปที่ช่างชัยเคยเอาไป ยิงทองเขาเรียกว่ายิงทองใช่ไหม
อ่า
เอาหันข้างหันข้าง
อ่าหันข้าง
เอาเอาเอาไป
ชุบจิวเวลรี่
อะไรนะ
อ่ะเขาเรียกว่ายิงทองนั่นแหละยิงเปอร์เซ็นต์
อ๋อครับ
ว่ามันเป็น
อ๋อ
อ๋อเนี่ยเนี่ยผมเขาเรียกว่าไปไปเซอร์ไปเซอร์ใช่ป่ะ
ยังไง ไม่ใช่ไปเซอร์ไปเซอร์พี่ต้องได้ไหมไปทดสอบว่าแยกแยะว่ามวลสารมีอะไรบ้าง
อ๋อนั่นแหละเขาเรียกไปเซอร์งานจิวเวลรี่นะครับผมเอาเนื้อเงินเนื้อเงินของครูบาอาจารย์ท่านอื่นน่ะไปไปไปเซอร์ว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าเออเงินกี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้
อ่า เอออ่ะ อ่า อ่าตอนนี้ไอ้ตัวนี้มีประโยชน์ไงพี่
นะครับ มันก็กลายเป็นว่าในในในเนื้อเงินนะ
อ่า
ในเนื้อเงินเนี่ยมี silver เท่าไหร่มีทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้แหละครับสำหรับเซียนที่จะปลอมพระเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปไปขอไปเซอร์ด้วยว่ามีมีมีเท่าไหร่อันนี้
อ่านะครับ อ่าเพิ่ม ได้
ครับ
การปลอมพระนี่ต้องปลอมเนื้อด้วยนะครับ
เออต้องปลอมเนื้อตอนนี้นะวิทยาศาสตร์มันมาแล้วเราต้องพิสูจน์ให้ได้นะครับ
ต่อ
ต้องพิสูจน์ให้ได้
คือเดี๋ยวคลิปถัดไปเนี่ยผมจะให้ช่างชัยเนี่ยหาหลวงปู่มหาเจิม
ครับ
รุ่น รุ่นอื่นที่มีอ่าเหรียญอื่นที่มันเก๊ออกมาหลายสำนัก
มีมีเก๊เยอะแล้วนะแต่บล็อกโรงเรียนนี้หรือบล็อกสร้างบารมีนี้นะครับ
อ่ะแล้ว
ยังไม่มีเก๊
ยังไม่มีเก๊
ครับยังไม่มีเก๊
คือถ้าใครเก๊นะครับตอนนี้เนี่ยเทคโนโลยีสามารถที่จะตรวจเนื้อได้นะครับว่ามีส่วนผสมอะไร
อ่าว่า อ่าทองแดงกี่เปอร์เซ็นต์อะไร
อ่าใช่ครับ
คุณต้องไปเก๊เนื้อ
เงี้ย
เสร็จร้อยปุ๊บ
<laughs>
ไปหาโรงหล่อด้วยครับว่าเขาใช้โรงหล่อที่ไหน
ครับ อ่า
แล้วต้องเก๊เนื้อนอกจากนั้นโอ้โหผมบอกว่าเทคโนโลยีนี่มัน
อ่า
ตอนนี้นะฮะตอนนี้นะครับพวกเราเองเนี่ยดูพิมพ์
มันจัด
นะครับดูพิมพ์ดูพิมพ์ดูตำหนิแค่นั้นแหละ
อ่าดูพิมพ์ อ่า
ถึงบล็อกยังไม่ทำลายสมมุตินะว่าบล็อกยังไม่ทำลายเนี่ยนะ
อ่า อ่า
ไม่สิบปีเนี่ยบล็อกจะเป็นขี้กากทันที
อ่าเพี้ยนเพี้ยนแล้ว
เหมือนหลวงพ่อเหมือนหลวงพ่อเงิน
อ่า
บล็อกสองอ่ะเห็นไหมครับ
บอกสองอ่า
มีเขาเรียกบล็อกขี้กาก
อ่า
แต่อันนี้บล็อกไม่เป็นขี้กาก
อ่า
แค่นั้นเองจบ
อืม
อ่า
เราต้องพิสูจน์ทราบไปได้แค่นั้นแหละ
อีกหน่อยเนี่ย
คือคือหลวงปู่มหาเจิมเนี่ยท่านบวชตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบ
อ่า
นะครับและอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์จนอายุเก้าสิบห้าถึงได้มรณภาพ
ใช่ อ่า อ่า
และวัดทางวัดสายป่าเนี่ยจะไม่ได้สร้างวัตถุมงคลง่ายๆ
จะไม่เน้นจะไม่เน้น
ครับ
ครับแต่นี่หลวงปู่มหาเจิมเต็มใจเพื่อ
จะไม่
เพื่อเหรียญรุ่นสร้างบารมี
ครับ
อ่าสร้างอาคารเรียนเงินรายได้สร้างอาคารเรียน
ครับ
ถึงได้ยอมและก็เต็มใจอย่างมากเลยครับ
ครับ
คือเหรียญรุ่นนี้คือรายได้เนี่ยเอาเข้าโรงเรียนคณะกรรมการหลายท่าน
ครับ
ท่านกำลังตือเป็นประธาน
สิบห้าคนคณะ
สิบห้าคน
ครับ
กรรมการ
ครับเงินเนี่ยเข้าไปสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ท
ครับ
ี่กำลังจะก่อสร้างตอนนี้อ่ารื้อถอนเรียบร้อยแล้วงบประมาณประมาณสามล้านเป็น
อ่า
อันนี้อันนี้อันนี้ชุดใหม่แล้วนะ
เป็นยก นี่
ชุดใหม่
ไม่ใช่
นี่หลังคา
ชุดไอ้หลัง
อาคารนั้นนะ
หลังใหม่ใช่ครับ
หลังใหม่หลังใหม่
อาคารนั้นจบไปแล้ว
ไอ้หลังสิบเอ็ดล้าน
สิบเอ็ดล้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวมีมี
จบไปแล้ว
นั้นเสร็จแล้ว
โอกาสเดี๋ยวผมจะไปไลฟ์ไปทำ
ได้
ได้ครับ
พื้นที่โรงเรียน
ได้ตอนนี้กำลังรื้อตอนนี้กำลัง
ได้ครับได้ครับ
ครับไอ้เหรียญรุ่นนี้ยังแพงไหม
รื้อ อันไหนนะครับ
แพงยัง
เหรียญนะครับราคาขยับแล้วครับ
อ่า
ตอนนี้อยู่พันห้าสองพัน
หลักพันแล้ว
สองพัน
หลักพันแล้วครับ
ครับราคายังพอจับต้องได้เลยครับราคานี้
นะครับ
ราคาจับต้อง
แล้วประสบการณ์ก็เริ่มมีแล้วไงคือเริ่มต้นคือทำไมไม่มีประสบการณ์เพราะว่าคนไปนิยมบล็อกวัด
คือประสบพระยังไม่ได้ออกตลาด
เริ่มต้นนะฮะ
ใช่ตอนนี้ออกตลาดนะครับ
ใช่ใช่ใช่
คือสิ่งหนึ่งที่ผมอยากแนะนำก็คือ
ประสบการณ์เยอะแล้ว
พระต้องมีประสบการณ์ก่อนแล้วราคาจะขึ้นตาม
ครับ
อ่าแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่นัทช่วยเล่าให้ฟังหน่อยที่ว่าน้องพิยัตที่ว่าโดนฟันหลังหรืออะไร
ไอ้ยังไง
อ๋อที่
อันนั้นเป็นอีกอีกอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เรายังไม่ได้
อยู่ที่ไหนพระรามสาม
นี่อยู่ไอ้
เรายังไม่ได้เรายังไม่ได้ไปทำ
ไอ้บางบัวทอง
บางบัวทอง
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 ครับ
อ่า
แฝงรุ่นสร้างบารมีองค์เดียวใช่ไหม
เขาทำอ่าเขา
ครับ
องค์นี้องค์เดียวเริ่มต้นอ่ะน้าเขาใส่
ใครใครสนใจอะไงเขาใส่ไง
น้า น้าเขาใส่ไปมอเตอร์ไซค์เนี่ยวิ่งชนรถท้ายรถเก๋งไม่เป็นไร
อ่า
อ่า
ไอ้หลานน่ะทำงานไอ้เกี่ยวกับพวกไอ้ไฟแนนซ์น่ะ
ครับ
ชนแรงไหมพี่ชนแรงไหมครับ
ไอ้
รถเละหมดเลย
เละเลยมอเตอร์ไซค์
ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรเลยนะครับ
<laughs> ผมติดต่อกันไม่ได้อยู่อาทิตย์หนึ่ง
ครับ
โทรมาหาผมบอกว่าเจ้านายติดต่อไม่ได้เพราะอะไรก็เลยคุยกันบอก ผมรถไปชน
อืม
ครับ
ก็เลยรู้
อันนั้นก็คือเรายังไม่ได้ลงรายเอ่อยังไม่ได้ลงประสบการณ์
เออ
คือของพวกเนี้ยใครไม่เชื่อก็เราก็ไม่เป็นไรใช่ไหมครับแต่ผม
ตัวเองยังไม่ได้เล่าถึง
ครับ
คิดว่าถ้าคนที่มีประสบการณ์นะนะเกิดกับตัวเองอะไรเงี้ยจะรู้นะครับ มันก็เหมือนเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยผมว่านะ
ใช่
ครับ
ครับ
ตอนนี้ถ้าสนใจติดต่อมาเฟซอะไรของพี่กลุ่ม
ใช่
ครับ
เฟซอะไร
นี่ครับ
กลุ่มเฟซดิ
กลุ่ม กลุ่มพุทธคุณหลวงปู่มหากลุ่มพุทธคุณหลวงปู่มหาเจิม
กลุ่มพุทธคุณมากลุ่มภูมิมาเจิมถ้าใครจะซื้อขายหรือเพื่อรับรองว่าเป็นพระแท้
ครับ
คือกลุ่มนี้เขาจะดูแลการัน
การันตีการันตี
การัน
ตีให้
นะเพราะ
ตีครับการันตี
พระที่
ว่าผมเราเป็นแอดมินด้วยแล้วเราจะคงไม่ซีซัวเพราะว่าผมตัวเองก็อยู่ในวงการหลวงปู่มหาเจิมว่า
แอดมินครับ ก็ตอนนี้ผมผมก็ลง
อายุงานเป็นสิบสิบปีอ่ะอย่างเงี้ยมันไม่คุ้มกัน
ครับ
ลง
ถ้า
นะครับกับ
หนังสือ เอามาตากพระเครื่องของพี่ป๋องสุพรรณไว้สองเล่มนะครับ
ครับ
พี่
ก็ส่วนรุ่นนี้ผมลงหน้าปกเอาไว้
พี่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 ลงลงของผมสักเล่มหนึ่ง
ได้สิครับได้เล่มหน้าได้เลย
<laughs> เราจะช่วยกันเผยแผ่นะครับและ
เล่มนี้นะครับนี้นะครับลงหน้าปกไว้
เงินส่วนนี้นะครับเราไปทำเรื่องเบิกจากคณะกรรมการถูกต้องทุกองค์นะครับเงินเนี่ยต้องมีลายเซ็นนะครับ
อ่า ต้องมีลายเซ็น
ต้องมีลายเซ็นต้องมีคณะกรรมการ
แล้วเวลาจะไปเบิกของนี่เราต้องไปสามคนถ้าไปคนเดียวเขาก็ไม่ให้ไม่ให้วัตถุออกมาต้องไปสามคน
นะครับ เขาไม่ให้เบิกไม่ใช่ว่าผมนึกอยากจะไปซื้อก็ไปซื้อ
พี่มีพี่มีพี่ขจร
ไม่ใช่
อ่ามีมนุษย์นครปฐมอ่าพี่สุภชัยและพี่กระจรเข้าไป
อ่า
อ่า
เบิกสาม
ไปเบิกสาม
ครับ
ครับ
องค์คือเบิกมา
สามคน
สามคน
อ่าถ้าไปคนเดียวเขาไม่ให้ของมาต้องไปสามคนเพราะทำ
ครับ แล้วก็คณะกรรมการผมจะไปซื้อกับกำนันตือก็ไม่ได้
ข้อตกลงไว้
อ่า
ต้องคณะกรรมการเขาก็ต้องพร้อมเหมือนกัน
ครับ
อ๋อ
มันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นสบายใจได้ว่าเรื่องเงิน
ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับ
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอาเงินไปอยู่ตรงไหนนะครับเขามีคณะกรรมการ
ว่าได้ อ่าเรื่องเงินเข้าโรงเรียน
ครับ
นะครับและเงินเงิน
เขามีพระนะกรรมการเหมือนพระสร้างใหม่เลย
ครับ
แต่ทั้งแล้วออกมาทันหลวงปู่มหาเจิม
ใช่
ครับอันนี้
ก็นี่สิบห้าปีละสร้างมาสิบห้าปีแล้ว
อันนี้นะครับ พระที่ยังอยู่ก็อยู่ไม่เยอะแล้ว
ครับ
เหลือไม่เยอะแล้ว
ครับ
นะครับ เงินต่อจากตรงนี้ไปเราก็เอาไปให้ทางโรงเรียนโรงเรียนก็กำลังจะสร้างอาคารเรียนหลังใหม่แต่ตอนนี้ตอนนี้กำลังรื้อตอนนี้กำลังรื้ออยู่
ครับงบประมาณสามล้าน
เอาไปสนับสนุนการสร้างโรงเรียนหลังใหม่
นะครับยังไม่ได้สร้างกำลังรื้ออยู่แต่เราเงินตรงนี้ก็ไปช่วยสร้าง
ครับ
ใครสนใจก็โทรมาหาพี่นุพี่นุเบอร์อะไร
สมทบทุน นะครับ
อ่าของผมศูนย์แปดสอง ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์สองนุชนครปฐมครับ
แล้วก็พี่
ก็บันทึกเบอร์ผมและไลน์ผมจะเด้งนะครับบันทึกเบอร์ผมและไลน์ผมจะเด้งเลย
ครับหน้าตาอาจจะดูเด็กหน่อยนะครับในไลน์นะครับพี่นุไม่
อ๋อเพิ่งยี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด พี่นัทของเบอร์พี่นัทเบอร์อะไร
ของผมศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่หกหกเก้าสามเก้าครับ
อ่าแล้วช่างชัยเบอร์
ผมศูนย์แปดเก้า เก้าสองหนึ่ง สองห้าศูนย์ห้าครับ
คือคือจริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะแสดงเบอร์ไว้ในกระทู้แรกๆเลยนะครับ
ครับ
หลังจากโพสต์แล้วผมจะแสดงเบอร์ไว้
ครับ
ติดต่อกันเอาเองนะครับ
ได้ครับสามคนจะได้หมดจะเช่าจะใครได้ทั้งนั้นครับ
ผมไม่มี ผมทางช่องไม่มีทางไม่มีไม่มีพระขาย มีคนมาถามว่ามีพระขายไหมไม่มีคือแล้วเอ้ยเดี๋ยวก่อน
คือตอนนี้ยอดยอดสั่งเยอะมากเลยครับส่งส่งทุกวัน
ครับ
แล้ว
ส่งไปรษณีย์ทุกวันทั่วประเทศ
เดี๋ยวก่อน พูดงี้ได้ไหม
ครับได้ว่า
ห้ามฝากพระมาขายช่องผมนะครับไม่รับ <laughs> คือคือทำช่องแล้วมีคนมาฝากขายเท่านู้นเท่านี้กัน
อ๋ออันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องนะครับเพราะว่าพวกผมเองเป็นแอดมินกันด้วยแล้วมีความรับผิดชอบแล้วอยู่กับวัตถุมงคลหลวงปู่มหาเจิมเป็นสิบสิบปีนะครับผมไม่เอาชื่อเสียงมาทิ้ง
อ่ะ
อยู่แต่เริ่มแรกเริ่ม
ไว้ตรงนี้แล้วครับเออ
โอเคครับ
แรกครับ
อย่างนี้แล้วกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ